ถ้ามาเที่ยวบ้านสารดินล่องเรือชมคลองมหาสวัสดิ์เราจะมีนาบัวลุงแจ่มมีบ้านข้าวตังบ้านสารดินมีบ้านฟักข้าวคณิษฐาแล้วก็มีสวนกล้วยไม้ด้วยภาษาอากาศอาหารการกินความราบรื่นในการท่องเที่ยวจะรับเหมือนญาติที่คุณมาเที่ยวลูกหลานมาเที่ยวเพื่อนมาเที่ยวบ้านไม่ใช่รับแบบลูกค้า
เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาจะกลับมาอีกเขามาเที่ยวแล้วเขาชอบมาก
สวัสดีค่ะพี่ถานะคะเป็นประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฟักข้าวเกษตรพัฒนาค่ะก่อนนี้เราปลูกแค่พืชผลทานธรรมดาพอมาทำฟักข้าวแล้วก็หาวิธีแปรรูปอย่างแรกคือน้ำแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่พัฒนาก็ยังต้องการไปอีกปลูกเองทานเองแล้วเราก็แปรรูปแล้วก็ขายเองด้วย
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ชื่อประภัยนะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อติ๋วค่ะ อาชีพหลักของเราคือดอกบัวค่ะ ถ้ามาก็ไปพายเรือเล่นในนาบัวได้ ถูกใจก็เก็บดอกบัวมาได้ค่ะ
ป้าชื่อป้ากิมไนท์เป็นคนขับเรืออยู่ที่บ้านศาลาดินนี่แหละ พานักท่องเที่ยวเที่ยวชมสวน ป้าพายเรือเป็นตั้งแต่4 ขวบอะ
CIV แปลตรงตัวเลยนะคะก็คือ Creative Industrial Village จริงๆ แล้วแปลตรงตัวก็แปลว่าหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์โดยใช้อุตสาหกรรมมาเป็นกลไกในการพัฒนา ตั้งแต่เริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่ปี 2559 ปัจจุบันนี้หมู่บ้าน CIV มีอยู่แล้ว 250 หมู่บ้าน สิ่งที่สำคัญที่สุดในหมู่บ้าน CIV คือความยั่งยืนในการสร้างรายได้ให้กับชุมชน มันต้องคงอยู่ตลอดไป มันต้องอยู่อย่างยั่งยืน นั่นคือความสำเร็จ เพราะจริงๆ การเที่ยวหมู่บ้าน CIV เนี่ยไม่ใช่เป็นการเที่ยวเพื่อมาซื้อของ เราจะต้องนำเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยค่ะมาสร้างคุณค่า อาจจะเป็นรอยยิ้ม อาจจะเป็นอัธยาศัยไมตรี หรือการนำเสนอเสน่ห์เรื่องราวต่างๆ ในหมู่บ้านนั้นพี่ยกตัวอย่างหมู่บ้านอ่อนใต้ หมู่บ้านอ่อนใต้ก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นผ้าปัก คนที่จะซื้อสินค้านี้ไป แล้วประทับใจเข้าใจต้องเข้าใจวิถีชีวิตคนในหมู่บ้านเขาก่อน มันจะรู้สึกอินกับวิถีชีวิต คือว่าประทับใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตนั้น พี่กำลังจะบอกว่าจริงๆ แล้วการซื้อสินค้าไปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราซื้อสินค้าไปใช้อย่างเดียว มันคือการซื้อความทรงจำไปด้วยเนี่ยคือการเอาสิ่งที่เรามีอยู่ ในชุมชนนั้นน่ะออกมา สร้างรายได้ บางทีเราอยู่กับตัวเองนานๆเราหาไม่เจอค่ะ เราไม่รู้ว่าเราสวยตรงไหน เราไม่รู้ว่ามีเสน่ห์ตรงไหน เราไม่รู้ว่าอะไรบ้างที่มันจับออกมาเป็น value ได้ แต่คนข้างนอกเข้าไปอ่ะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้แหละมันสร้างรายได้ในระยะยาวได้ การได้มุมมองในเชิงธุรกิจเข้าไปเสริมเนี่ยมันทำให้สมาชิกในหมู่บ้านเข้าใจหลักการของการมองในเชิงธุรกิจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ที่จะหาเทคโนโลยีดิจิตอลที่มันตอบสนองวิถีชีวิตของตัวเอง เป็นเรื่องที่ชาวบ้านต้องเรียนรู้
ในตัวหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์บ้านศาลาดินนะคะ ในครั้งแรกที่มาเนี่ยเราไม่รู้ว่าจุดไหนคือบ้านศาลาดิน เพราะขึ้นใน Google Search ว่าบ้านศาลาดินโฮมสเตย์ศาลาดิน หรือตลาดน้ำศาลาดิน เราจึงเล็งเห็นได้ว่าเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ชุมชนเนี่ยขาดรายได้ โครงการของ dtac นะคะที่ชื่อว่า dtac Net ทำกินนะคะ เราก็อยากจะนำความรู้หรือเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาสร้างความยั่งยืนให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานการตลาดยุคดิจิทัล แพลตฟอร์มต่างๆ ที่สามารถให้ผู้ประกอบการเนี่ยค้าขายออนไลน์ได้ รวมไปถึงการปักหมุดธุรกิจติดดาว ซึ่งจะเป็นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ เสียงตอบรับจากผู้ประกอบการนะคะพูดในทางเดียวกันเลยค่ะ ว่าขอบคุณที่มีโอกาส ขอบคุณที่มีโครงการ dtac Net ทำกิน ให้เขาได้สามารถไปต่อยอดในการขายสินค้าได้ สร้างมูลค่าให้กับสินค้าได้ มีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงทั้งตัวผู้ประกอบการ ตัวครอบครัว ตัวชุมชน แล้วก็การมีรายได้ในชุมชนที่มันเพิ่มขึ้นค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเราได้ท่องอินเทอร์เน็ตเต็มรูปแบบออเดอร์มาไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าทุกคนทำกินบนโลกออนไลน์เป็น
ป้าก็อยากให้มาคนมาเที่ยวเยอะๆ ถ้ามาเที่ยวเยอะๆ ป้าก็จะได้มีรายได้กับเขาเยอะๆบ้าง ไอ้เรื่องเหนื่อยแบบนี้ไม่กลัวทำกิน ป้าไม่กลัว ทุกคนในชุมชนก็จะมีรายได้ขึ้นมาเยอะ
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวคนไทยทุกคนมาเที่ยวมาได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะเราเปิดทุกวันเลยนะคะ